สวัสดีครับ Sc.channel นะครับมาแล้วครับผม ก็วันนี้ชวนพี่ๆมาส่งมอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเจ้าคูโบต้า U55 นะครับ รุ่น-6นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถคูโบต้า ตัวเด่นๆอีกตัวหนึ่งนะครับของคูโบต้า ก็อยู่ที่ 5.5 ตันนะครับ ก็ตัว U55 ก็ตัวนี้พัฒนาต่อมาจากตัว KX161 นะครับ ก็ตัว 161 ตอนนี้ก็เป็นตัวรถมือ 2 ในตลาดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ยังครองตลาดอยู่นะครับ ก็นี่น้าเบี้ยวนะครับ ก็ ผู้จัดส่งผู้จัดการส่งมอบนะครับผม ก็เป็นทั้งหุ้นส่วนและก็ ผู้ดูแลในเรื่องของการจัดส่งนะครับ ก็พูดง่ายๆก็ลงมาช่วยงานนะครับผม ถ้าลูกน้องไม่ทันก็ลงมาช่วยงานแทนนะครับ ก็คูโบต้า U55 นะครับ เป็นรถขุดคูโบต้า ก็ดูเมื่อกี้ปุ้งกี่ก็ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวในเรื่องของปริมาณปุ้งกี่ความจุของปุ้งกี่นะครับ ก็อยู่ที่ 0.172 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 6 ตักต่อ 1 คิวนะครับผม นี่ก็จะเป็นพวกใบมีดดันดินหน้านะครับ ไว้ งานเคลียริ่งก็ถือว่าว่องไวอยู่นะครับ นี่นะครับตัวเดิน ตัวนี้ของคูโบต้าตัวล่าสุดของคูโบต้าตัวนี้ก็ ลุยงานแบบไม่สะดุดนะครับ ก็ ชุดลูกกลิ้งนี้มีถึง 5 ลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลดแรงกระแทกจากการทำงานลุยงานได้หลากหลายในพื้นที่นะครับ อันนี้ตัวเก่าของลูกค้า ลูกค้าก็จะมีอยู่ 5-6 คันแล้วนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นสัญญาที่ 9 ของลูกค้าเลยนะครับ ก็เป็นลูกค้า A+ ของคูโบต้าซึ่งเป็นลูกค้าที่ ดีมากๆครับผม นี่นะครับ ชุดลูกกลิ้ง 5 ลูกนะครับ หล่อๆเลยครับ U55S นะครับ ระบบคิดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบคิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปมองในเรื่องของภายในตู้เก๋งนะครับ ก็ห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางนะครับ พร้อมเบาะนั่งแบบสปริงนะครับ และที่พักแบบเต็มแขนนะครับ สองข้าง มีเครื่องเล่นเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ระบบกระจายความเย็นนะครับ มีจุดชาร์จไฟด้วย แล้วก็ หน้าจอดิจิตอลนะครับ บริเวณด้านหน้า นี่นะครับ บุ้งกี่จะดูแบบใหญ่หน่อยนะครับ เป็นบุ้งกี่ที่ใหญ่มาก นี่ระบบนะครับ ก็จะเป็นพวกดิจิตอลนะครับ ทำมาสวยมากนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ของคูโบต้านะครับ นี่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 1,700,000 กว่าๆนะครับ สนใจก็นั่นมาได้นะครับ ตามพี่ๆ นี่นะครับของใหม่ ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเริ่มนำรถลงเลยนะครับ ก็ทางคนขับมาแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็9สัญญาแล้วนะครับ เป็นลูกค้า A+ ของคูโบต้าซึ่งเป็นลูกค้าที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าที่ไว้ใจทางสยามคูโบต้าทางคูโบต้านะครับผม นี่นะครับ เดินลงแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โอเคครับผม Sc.channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม